ช่วงเวลากลางคืนที่ดูเงียบ มีหลายคนที่ไม่อยากนอน เพราะจะได้ใช้มันไปกับบางเรื่องที่อยากทำ บางคนอยู่กับสิ่งที่รัก บางคนอยู่ท่ามกลางความสนุก บางคนหวังจะได้เจอความพิเศษในชีวิต ส่วนผมเอง ผมชอบมองท้องฟ้ากว้างๆตอนกลางคืน แล้วยืนนับดาวที่มีเป็นหมื่นเป็นแสนบนนั้น ผมไม่อยากนอน เพื่อจะได้คิดถึงใครบางคน ที่ผมไม่เคยลืม 1 2 3 4 5
ลืมตาได้แล้ว
มันนานมากแล้ว ที่เราได้เจอกัน
งั้นต่อไปนี้ พี่เรียกเราว่าม้าเต๋อเนาะ
ฮะ
ม้าเต๋อนี่ไง
ทำไม ไม่เอา
ม้าเต๋อดีละจำง่ายที่สุดแล้ว
ผมได้แต่หวังว่าการที่เราจะกลับมาเจอกันอีกครั้ง ผมจะดีขึ้น และกล้ามากกว่านี้
คุณผู้ชมคะอย่าลืมโทรกันเข้ามาเยอะๆนะคะสินค้ามีจำนวนจำกัดค่ะ
เตาคุณอ่ะไม่ดี ก็เนี่ยกล้วยมันไหม้หมดเลยไม่เห็นหรอ
เป็นเพราะเตาเหรอ
แม้จะรู้ว่ามันเป็นความกล้าที่มาในเวลาที่ช้าไป
คัดเก่งมากเลยนะแกวันนี้
ก็เรามีเพื่อนเก่งๆแกคอยเทรนให้ไง
รู้จักนับดาวด้วยเหรอ ผมเป็นเพื่อนกับนับดาว ไม่เคยเห็นเขาพูดถึงคุณเลย
อาจจะยังไม่ได้รู้จักมากตอนนี้ แต่วันหนึ่งผมต้องสนิทกับนับมากกว่านี้แน่ๆครับ
อยู่คนเดียวมันไม่เหงาบ้างเหรอจ๊ะเพื่อน
แค่ว่าคนอย่างฉัน มันจะมีใครมาสนใจหรอวะ
ถ้าคุณว่านับอีกคำเดียวผมไม่ปล่อยคุณไว้แน่
เวลาคุยกับนายทีไรอ่ะฉันคิดถึงใครคนหนึ่งตลอดเลย
ผมรอนับมาจนถึงวันนี้ วันที่ผมจะได้มาขอโทษด้วยตัวเอง และผมจะทำทุกอย่าง เพื่อให้นับชอบผมให้ได้ 6 7 8 9 10 ผมนับดาวได้หมดทั้งท้องฟ้าเลย ถ้ามันจะทำให้นับให้อภัย และตัดสินใจเลือกผม